กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นอ่างอาบน้ำ ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นอ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ หรือฝันว่าได้ลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำ คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า คุณกำลังจะหมดทุกข์หมดโศก หมดเคราะห์กรรม สิ่งที่เป็นเรื่องยุ่งยากลำบากในชีวิตก็จะหมดสิ้นไปหายไป อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายวันหายคืน มีแต่ความสงบร่มเย็น ประหนึ่งเหมือนกับได้ชำระล้างร่างกายในอ่างน้ำ ดังนั้นแล้วการฝันเห็นอ่าง อ่างอาบน้ำ หรืออ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณ จะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอ่างในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นอ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า หรืออ่างล้างมือ ได้แก่ 23 68 248 347 และ 843 ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ